สวัสดีพี่จับหัวครับนั่นเห็นปะเนี่ย นั่นคือแย้นะครับมันคือแย้โทนครับ แย้ตัวถึก นะครับ โอ้เดี๋ยวเห็นพระพุทธเจ้าหน่อย โอ้ยตัวบักยางไงครับกล่องผมโทรศัพท์ซูมไปได้ไหมเดี๋ยวผมซูมทำท่าซูมมั้ง ไม่ได้จริงๆนะ <laughs> โอ้โทรศัพท์โลครับโอ้ยนั่นเนาะโอ้สื่อแจกนะผู้สาวหน่อยนั่นครับเห็นป่ะเห็นป่ะตาเหลี่ยมแม่ๆครับนั่นคือแย้เห็นป่ะ สังเกตดีครับ แย้ตัวถึกครับผม โอ้น้ำผมจับของขาโอ้นะครับเปิดอาลาแล้วโอ้นะครับโอ้งอยต้องมองครับเดี๋ยว ผมสักษาซูมกันนะ ว่าแล้วได้เดี๋ยวอยู่เดี๋ยว ว้าบ เห็นไหมครับนั่นคือแย้ครับผมโอ้แม่สาวน้อยยังแย้ถึกครับผม โอ้นั่นน่ะตาเหลี่ยมแม่ๆครับโอ้เนาะ โอ้จะว่านะครับเนาะคันว่านี่เนาะมันเป็นสัตว์สงวนเด้อสงวนผมบ่รู้ครับตอนนี้ปิ้งเสร็จตำบักม่วงแซ่บๆคือแซ่บนะครับนั่นเนาะตำบักม่วงน้อยเนาะโอ้นั่น มันคือแย้ครับผมแย้โทนครับนั่นโอ้ตัวถึกครับผม โอ้มือสั่นนะครับผมไม่ได้แก้ของครับผมโอ้พระโรคมันแย่ถ้าเราไม่ได้แก้ของครับนี่ชีวิตแย่แย่แย่มากครับแย่แย่แย่ตั้งกดจนนะครับนั่น นาน โอ้ไม่เห็นครับเดี๋ยวผมย่างไปไกลเนาะ มันคือแย้ครับผมมันคือแย้ แย้ตัวถึกครับผม จะคอยย่างไปนะครับเนาะนั่น เห็นไหมเห็นไหม นะครับ ตาเหลี่ยมแม่ๆอยู่คือแย้ตัวถึก โอ้ไม่นะซาร่ามันคือแย้นี่วะ มันก็ขุนเขา โอ้เขามีหนังสติ๊กผมยิงเอาลีได้นี่ ตัวนี้นะสัตว์สามโตปีกดีนี้นะครับตามเส้นผมหน่อยนะผมว่าเด็ดดีเลยนี่แน่นอนเขาดีเลยครับ เดี๋ยวผมย่างไปไกลตอนนั้นมันนั่นเปิดอาลาแล้วครับมันเปิดอาลาไปแล้วนั่นนั่นนั่นเราจะตามมันไปครับ เราตามแย้ไปนั่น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  แล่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  โอ้มันคือแย้ครับมันคือแย้โทน โอ้ไม่นะซาร่าเลยครับเดี๋ยวผมหาหูกัน มันเปิดอาลาไปตรงนี้เมื่อกี้นี่ เท่าไหร่ มันเป็นแย้เถอะครับผม เห็นเนาะ ใช่ละหูมัน โอ้ผู้สาวสำน้อยไม่เห็นรูมันครับมันรูอยู่ตรงไหนไม่รู้ รูก้นจึงปึงหรือเปล่าโอ้นี่ครับรูก้นจึงปึงอันนี้ไม่ใช่รูมันครับนี่อันนี้มันรูคน <laughs> โอ้ยนั่นเนาะคนอยากหยอกแง่แล้วครับเนาะ ปิ้งเส้นมันเด่นนะครับตำดีๆใส่บุกม่วงหน่อยนะโอ้เปิดอาลาไปสักไหนพวกครับ โอ้นี่ครับไม่ได้เลยครับไม่ได้เห็นเลย โอ้นี่ครับเป็นภาพเก็บภาพเล็กๆน้อยๆจากทีมงานครับผมว่าเป็นไงผมจะว่าแน่นอนว่า โอ้ยชีวิตมันแย่ครับเราไม่ได้แก้ของอย่างว่าครับผมป้าเปิดอาลาดครับผม โอ้เล็กๆน้อยๆจากทีมงานครับป้าแล้วก็กล้วยไปเงี้ยเต้งครับผม โอ้ชีวิตรำเค็ญครับผมโอ้เจ้าของฟาร์มหนูด้วยครับนี่จะว่าเด้อ <laughs> น้ำตาจะไหลครับผม ไปครับป้า นี่ครับผมเพิ่นว่าอยู่นี่แหละเพิ่นว่าก็กล้วยเพิ่นว่า นี่ครับผม เดินดอกจำตอกหางานครับผมเขาว่าเนาะ สิบ่มีมีสิบ่ครับเท่านี้อะไร ผมว่าเพิ่นว่าอยู่หม่องนี้เพิ่นว่าเพิ่นฟันเอาเคียบไปแล้วพะนะ ไปตรวจที่เอาแล้วครับผม โอ้นี่ครับเพิ่นตัดไปครับผม เพิ่นว่าอยู่ในสวนนี่แหละเพิ่นว่า เดี๋ยวผมหาจะเข้าครับ โอ้ จะไปยังไงเนี่ย เดี๋ยวผมหาก่อนครับเพิ่นว่าอยู่กกล้วยอยู่บางนี้เพิ่นว่า
อิหยังก็สวย
เพิ่นบอกว่ากกล้วยมันแดงไปเอาเห็นงัวปะนะ
พูนต้นกล้วย
เท่าไหร่ครับ โอ้ครับแม่ โอ้นี่ครับเพิ่นว่าอยู่ท่านี้โอ้นี่ครับท่านี้ครับผมจะเปิดอาราบแล้วต้นกล้วยนะครับบาทท่านี้ <laughs> นี่ครับผม โอ้เดี๋ยวครับชีวิตตะลำหมื่นเนาะ นี่ครับผม
โอ้ วัวหลายๆเพิ่นคือบ่เอา
เพิ่นว่าอยู่นี่พะนะ
งัวเพิ่นหลายๆตัว
ก็ ให้ล่ะ เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องจังนั้นนะครับเนาะว่าสิตัดกกล้วยเดี๋ยวครับว่าผู้บ่าวตัดกกกล้วยครับผมโอ้ยน้ำตาสิไหลครับ นี่ครับผม บ่รอดดอกแต่หยอกมวงกันผมแต่หยอกมันที่ครับพี่เจ้าไปจากไอ้ยาหลดเดี๋ยวผมหากระต้นกับเพิ่นว่าต้นไปมา โอ้นี่ครับนี่เพิ่นว่าต้นนี่เห็นแล้วล่ะนี่ครับผม โอ้ตัวใหญ่เลย โอ้บ่ได้เลยผมสิขอถอดเสื้อครับเพราะว่าเสื้อผมเป็นสีขาวเนาะมันสิเลอะครับ เดี๋ยวผมหาหมองนี้กัน เอ้ยยะนี่ครับผม จะเดินย่ำตอกหางานครับผมนี่ละ โอ้ขอแต่งตัวมาสุภาพจังเลยนะครับเนาะมันเสื้อ มันนี่ถอดเสื้อนะครับเนาะมันเสื้อสีขาวเนาะ โอเคครับผมนี่ครับฮอดหมองละโอ้ยผู้บ่าวฟันกกกล้วยครับผม โอเคนะครับเนาะฮอดหมองละผมสิขอ เศร้าเก็บภาพไว้ก่อนนะครับเนาะผมสิขอทำธุระไอ้ทำเคยยังวะพี่สิภาพจังเลยครับเนาะสวัสดีพี่จับหัวครับผม